มาแล้วจ้ะน้องๆจ๋าสำหรับคลิปนี้เป็นการเฉลยแนวข้อสอบ TGAT 3สมรรถนะการทำงานนะคะ ซึ่ง part ที่พิวรับผิดชอบนะคะมีอยู่ 2 part ก็คือการบริหารจัดการอารมณ์เดี๋ยวเราเจอกันก่อนในคลิปนี้ อีก part หนึ่งใน TGAT 3นะคะที่พิวสอนนะคะแล้วก็เปิดคอร์สสอนอยู่ที่ We by the Brain นะคะก็คือการเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคมนะคะ TGAT ของ We by the Brain ของเราแบ่ง part นะคะให้ผู้เชี่ยวชาญแต่ละ part รับผิดชอบเลยนะไปทำการบ้านออกแนวข้อสอบหาเทคนิควิธีคิดพร้อมคำอธิบายแบบจึ้งๆถึงๆนะคะมาสอนน้องนะคะเอามาดูกันที่การบริหารจัดการอารมณ์ก่อนว่านะคะข้อสอบมีสมรรถนะย่อยกำหนดเอาไว้อยู่ใน Test Blueprint โครงสร้างข้อสอบนะคะของทปอ ในเว็บไซต์ mytcas.com กรุณาทุกคนเชิญชวนให้ไปเปิดอ่านกันสักนิดหนึ่งด้วยพิวสรุปมาให้แบบสั้นๆว่าการบริหารจัดการอารมณ์ทปอ เน้นไปที่สมรรถนะย่อย 3 ข้อนี้ ซึ่ง 3 ข้อนี้จะเอาไว้เป็นหลักการในการพิจารณาหาคำตอบหรือตัวเลือกที่ได้คะแนนดีที่สุดนะคะตัวเลือกที่นะคะบอกว่าเป็นคะแนนที่ดีที่สุดนะเนื่องจากอะไรข้อสอบมีการลดหลั่นคะแนนนะคะสำหรับตัวเลือกในแต่ละข้อนั้นๆด้วย อย่างเช่นบางข้อเลือกไปไม่ได้แต้ม0คะแนน บางข้อเลือกไปได้ 0.25 บางข้อเลือกไปได้คะแนน 0.5 บางข้อเลือกไปได้ 0.75 แต่ข้อที่ดีและเป็นเป้าหมายนะของเราก็คือช้อยของข้อนั้นต้องได้1คะแนนเต็ม ต้องได้1คะแนนเต็ม เราจะหาช้อยที่ดีที่สุดนั้นนะต้องผ่านการวิเคราะห์นะคะหรือยึดหลักสมรรถนะย่อยทั้ง3ข้อ ขีดเส้นใต้ป้ายไฮไลท์หมึกทุกหยดคืออนาคตของเราอีกแล้วนะคะอนาคตที่สดใสรอเราอยู่อีกแล้วนะคะก็คือตระหนักรู้ตนเองนะเป็นสมรรถนะย่อยข้อแรกนะรู้ตนเองมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองนะคะเขามีรายละเอียดนะอันนี้พี่สรุปมาให้แบบสั้นๆ รายละเอียดยาวมากนะคะ2นะคะสมรรถนะย่อยในการบริหารจัดการอารมณ์คือเราต้องควบคุมอารมณ์ค่ะ ควบคุมอารมณ์ให้เหมาะสมนะบุคลิกภาพการแสดงออกของเราไม่วีนไม่เหวี่ยงเป็นคนมีเหตุมีผลใจเย็นๆใจร่มๆนะคะและข้อที่3สมรรถนะย่อยก็คือนะคะเขาเน้นให้เราเข้าใจผู้อื่นค่ะน้องๆค่ะเข้าใจผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะไม่ปล่อยปละไม่ทอดทิ้งเห็นผู้อื่นลำบากตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเราช่วยได้เราต้องรีบช่วยเราช่วยได้เราต้องช่วยเขาก่อนด้วยตัวเราเองถ้าเหลือบ่ากว่าแรงเราเหนือความสามารถเราเราก็ควรที่จะทำไม refer หรือส่งต่อปัญหาหรือแนะนำหรือหาคนช่วยเหลืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นโดยตรงอันนี้เป็นหลักการนะคะสำหรับ3สมรรถนะย่อยของการบริหารจัดการอารมณ์ที่รูปแบบข้อสอบโจทย์เขาจะกำหนดข้อมูลสถานการณ์หรือเงื่อนไขอ่านโจทย์ให้ดี ทดโจทย์ให้ชัดชัดเป็นปรนัย4ตัวเลือกเลือกเพียง1คำตอบจะมีทั้งหมด15ข้อสิ่งสำคัญที่เมื่อกี้พี่แอบกระซิบไปก็คือคะแนนในแต่ละตัวเลือกของแต่ละข้อจะมีการลดหลั่นคะแนนกันเห็นไหมโอเคตั้งแต่0นะคะจนกระทั่งไปถึง1คะแนนเต็มซึ่งตรงนี้เป็นคะแนนเป้าหมายเราทำทั้งทีก็ต้องได้คะแนนเต็มสิหาเลือกช้อยที่ดีที่สุดนะคะช้อยนั้นจะต้องไม่ขัดต่อหลักสมรรถนะย่อยช้อยนั้นจะต้องไม่ขัดต่อเงื่อนไขสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้โอเคไหมงั้นเราไปลุยกันเลยนะเริ่มไปดูที่ตัวอย่างแนวข้อสอบพี่ยูให้มานะคะแนวข้อสอบวงเล็บพี่ยูเก็งข้อสอบหมายความว่าพี่ยูออกมาเธอโดยออกตามแนวข้อสอบจริงที่เคยเห็นนะคะ1บอกว่าหลายครั้งเมื่อคุณวิตกกังวลหรือเครียดเห็นไหมจะกำหนดสถานการณ์เงื่อนไขนะภาวะตึงเครียดเรียกว่าปัญหานะคะคุณมักจะรู้สึกว่าคุณคือตัวเราเนี่ยนะต้องแบกรับความทุกข์หรือจัดการปัญหาเหล่านั้นตามลำพังเวลาเครียดเวลากังวลใจก็จะรู้สึกว่าตัวเองเท่านั้นนะที่ต้องจัดการผ่านพ้นไปให้ได้ คุณควรวางแผนรับมือความรู้สึกเช่นนี้ในครั้งต่อไปอย่างไรนะคะจึงจะเหมาะสมงั้นเรามาขีดเส้นใต้ป้ายเงื่อนไขนะคะหรือสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดก่อนภาวะความตึงเครียดหรือนะคะปัญหาที่เราต้องแก้ไขก็คือหลายครั้งเมื่อเราวิตกกังวลหรือเราเครียดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราต้องแบกรับความทุกข์หรือจัดการปัญหาเหล่านั้นตามลำพังจริงอยู่ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราก็ทำไมคะควรที่จะต้องจัดการแก้ไขปัญหานั้นให้ได้แต่พอมันเกิดความกดดันว่าเราเท่านั้นเราคนเดียวองค์ลี่เราอ่ะมันก็จะมาเอายิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นก็เลยถามว่าเราควรจะมีวางแผนรับมือมีแผนรับมือกับความรู้สึกเช่นนี้ในครั้งต่อไปยังไงดีนะคะเอางั้นใครที่ยังไม่ได้ทำกด pause นะคะแล้วลองเลือกคำตอบก่อนค่ะ ถ้าเลือกแล้ว สม <laughs> มติเลือกแล้วนะคะใครยังคิดไม่เสร็จต้องกด pause ไว้เนาะแล้วเรามาดูเฉลยค่ะให้มาทั้งหมด4ตัวเลือกจะมีเพียง1ตัวเลือกที่ได้คะแนนเต็มเพราะฉะนั้นเรามาดูในแต่ละช้อยดูว่าใครที่ไม่สอดคล้องกับสมรรถนะย่อยเมื่อสักครู่นี้ที่เราสรุปกันไปพร้อมกันเอาปากกาหรือดินสอหรืออะไรก็ได้ทำไมคะทำเครื่องหมายเอาไว้เลยว่าทำแบบนี้มันไม่โอเคทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมทำแบบนี้มัน ไม่สอดคล้องกับสมรรถนะย่อยหรือไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเอาลองดูช้อยหนึ่งมีตำแหน่งไหนไหมที่ไม่โอเคเครียดรู้สึกวิตกกังวลนะคะแบกรับความรู้สึกนะกังวลตามลำพังจะแบกรับนะอย่างนี้ต่อไปไหมวางแผนแก้ไขยังไงดี พยายามนึกถึงผู้ที่เราไว้ใจได้และลองหาโอกาสเล่าความรู้สึกหรือปรึกษาปัญหานั้นวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือว่าถ้าเราหมกมุ่นหรือครุ่นคิดอยู่แค่ว่าความเครียดเราความรู้สึกกังวลเหล่านั้นเราแบกรับอยู่คนเดียวสิ่งที่ควรจะทำก็คือ เขาบอกว่าลองหาคนที่ไว้ใจได้สินึกถึงคนที่ไว้ใจได้ลองหาโอกาสเล่าความรู้สึกหรือปรึกษาปัญหานั้นแปลว่ามันก็จะลดความตึงเครียดมันก็จะลดปัญหาที่ต้นเหตุว่าเรามักคิดว่าเราเท่านั้นคนเดียวที่แบกรับปัญหาทั้งโลกนั้นอยู่จริงไม่จริงงั้นข้อที่1พี่ยูใส่สีเขียวตรงนี้นะคะแล้วติ๊กถูกว่าโอเคสุดรสสุดปังสุดอลังสุดตาร์ทไม่น่าจะหักคะแนนตรงไหน ถัดมาเราไปดูข้อที่2ถ้าไม่มีข้อที่ดีกว่า choice 1 choice 1จะเป็นผู้ชนะเลิศ1คะแนนเต็มต้องนะเลือก choice นี้แล้วไปดู choice 2พยายามนะหายาคลายความเครียดหรือยานอนหลับมารับประทานเพื่อให้ตนเองได้พักผ่อนมากๆขีดเส้นใต้ป้ายไฮไลท์สิ่งที่มันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา นะคะก็คือการหายาคลายเครียดหายานอนหลับมารับประทานเพื่อให้ได้พักผ่อนมากๆตื่นขึ้นมานะคะก็ทำไมอยู่ดีปัญหานั้นก็ยังคงนะคะต้องเผชิญอยู่ดีจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ได้แก้ไขปัญหาให้หมดไปมันเพียงระงับความรับรู้เกี่ยวกับปัญหาด้วยกับการพึ่งพายาซึ่งแบบนี้ก็ไม่แนะนำด้วยเราก็เลยบอกว่าตรงนี้ไม่โอเคค่ะพี่ยูขาจะได้กี่แต้มกี่คะแนนลดหลั่นกันก็เถอะแต่มันไม่มีทางที่จะได้1คะแนนเต็มซึ่งไม่ใช่ช้อยที่หนูต้องการโอเคงั้นช้อย2ตัดทิ้งนะวิธีการง่ายมากเลยหาจุดด่างพร้อยนะหาความผิดบาปหาความไม่เหมาะสมในช้อยที่เราจะตัด 3 ค่ะพยายามคิดแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยตนเองดีนะต่อไปแม้ต้องวิตกกังวลหรือเครียดเพียงใดก็ตามเอา เหมือนจะดีค่ะพยายามคิดแก้ไขแม้จะต้องวิตกกังวลหรือเครียดเพียงใดก็ตามถ้าพูดอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้พัฒนาตัวเองปัญหาก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมถูกไหมงั้นนะคะในข้อความตอนท้ายของช้อย3พี่อูขอบอกว่าตัดคะแนนเถอะไม่มีทางได้คะแนนเต็มหรอกต่อให้คุณได้ 0.75 หรือ 0.5 คะแนนก็ไม่เต็มเราจะต้องหา1คะแนนเต็มไงเอาตัด3ค่ะ ต่อไปไปดูซิว่าช้อย4มีตรงไหนที่เราเองจะหักคะแนนหรือเปล่าไม่ได้หักตามความรู้สึกทุกคนฟังดีๆเราหักคะแนนช้อยตามที่นะสมรรถนะย่อยกำหนดตามที่เงื่อนไขของโจทย์ระบุให้ปัญหามาสิ่งสำคัญคือต้องแก้ไขปัญหานั้นให้ได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะปรับความคิดว่าความทุกข์ไม่ยั่งยืนแล้วเก็บความรู้สึกนั้นไว้จนกว่าเรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไปเรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปนะคะความทุกข์ไม่จีรังเก็บความรู้สึกนั้นไว้แต่สุดท้ายปัญหาก็ไม่ได้แก้ไขจริงค่ะหาเหตุการณ์มันผ่านไปปัญหามันเกิดขึ้นเดี๋ยวเกิดครั้งต่อไปเราก็ทำไมอีกเราก็รู้สึกเครียดวิตกกังวลแบกรับนะปัญหาทั้งโลกไว้ด้วยตัวเองงั้นปัญหาไม่ได้แก้ไขตัดทิ้งนะคะตัดเลยงั้นช้อยที่ดีที่สุด ยกนิ้วให้ตอบ choice 1จ้าใครตอบ1ได้คะแนนเต็มนะคะใครตอบ1ได้1แต้มคะแนนเต็มแน่นอนจ้า ตอบ1เลยจ้า เรียบร้อยค่อยๆฟังไปทุกคนแล้วเดี๋ยวก็ทำไมอ่ะเห็นแนวคิดเห็นภาพรวมนะคะตกตะกอนนะคะได้ว่าจะรับมือกับข้อสอบการบริหารจัดการอารมณ์อย่างไรสุดท้ายพี่ยูก็จะเน้นย้ำว่าสมรรถนะจัดการอารมณ์อย่างไรสุดท้ายพี่ยูก็จะเน้นย้ำว่าสมรรถนะย่อยนะเป็นตัวทำไมเลย ตัวปิดจบเลยปิดจ็อบเลยว่าช้อยไหนดีที่สุดนะคะแล้วก็อย่าลืมสังเกตเงื่อนไขของโจทย์สถานการณ์ที่เป็น detail ด้วยว่านะคะให้อะไรมาวิเคราะห์อย่างไรเมื่อเจอตัวเลือกนะคะในข้อนั้นๆ2บอกว่าหากคุณสังเกตเห็นรุ่นน้องม.5 ที่คุณสนิทด้วยคนหนึ่งนะคะมีสีหน้าตึงเครียดหรือมีท่าทางไม่ร่าเริงแจ่มใสอย่างที่เคยเป็นแปลว่านะคะรุ่นน้องม.5 คนนี้ที่เราสนิทด้วยปกติแล้วเขาเป็นคนจอยๆเขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงสดใส ปรากฏว่าอันนี้เราสังเกตแล้วว่าเขาว่ามีสีหน้าตึงเครียดท่าทางก็ไม่ร่าเริงผิดปกติว่างั้นเถอะคุณจะทำอย่างไรเงื่อนไขของข้อนี้สถานการณ์หรือ detail ให้มาคืออะไรคะเห็นรุ่นน้องม.5 เราก็ทำไมโอ้สนิทด้วยคนหนึ่งเอาสีหน้าก็ตึงเครียดท่าทางก็ไม่ร่าเริงแจ่มใสอย่างที่เคยเป็นเอาทำยังไงดีจ๊ะ หลักการข้อหนึ่งของสมรรถนะย่อยในการบริหารจัดการอารมณ์ทุกคน เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นจริงไหมเห็นว่าผู้อื่นมีปัญหานะมีสถานการณ์ตึงเครียดนะคะเกิดปัญหาอะไรต่อเขาเราต้องทำไมยื่นมือเข้าช่วยช่วยได้ต้องช่วยเหลือก่อนถ้าช่วยไม่ได้หาคนอื่นช่วยช่วยได้ต้องช่วยเองก่อนถ้าช่วยไม่ได้หาคนอื่นช่วยอันนี้คือหลักการสำคัญจากที่พี่ยูได้ดูแนวข้อสอบย้อนหลังเวลาเราต้องไป action ช่วยเหลือคนอื่นคนนั้นคนนี้ที่เขามีปัญหานะตกทุกข์ได้ยากช่วยได้ต้องช่วยเองก่อนถ้าช่วยไม่ได้หาคนอื่นช่วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆโดยตรง เอารุ่นน้องนะคะรู้สึกนะคะอ๋อไม่สบายใจนะตึงเครียดทำยังไงดีใครยังไม่ได้ทำลองเลือกก่อนแล้วเดี๋ยวดูเฉลยจ้า พร้อมนะเอาเฉลยเลยทุกคนมาดูค่ะเราจะใช้วิธีการดูว่าส่วนสำคัญของช้อยคืออะไรทำแบบไหนคิดอย่างไรแล้วดูสิว่าทำแบบนี้ขัดต่อสมรรถนะย่อยหรือเปล่าไม่ขัดติ๊กถูกนะถ้าขัดก็กากบาทผิดและดีดช้อยนั้นออกไปเลยเพราะถ้าด่างพร้อยแม้เพียงนิดเดียวตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ถือว่าคุณมิควรที่จะได้คะแนนเต็มนี่แน่มั่นใจช้อยหนึ่งบอกว่ารุ่นน้องม.5 นะเห็นเขาตึงเครียดนะไม่สดใสร่าเริงนะติดต่อไปยังกรมสุขภาพจิตเพื่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเพราะว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่น่าจะได้นะเพราะว่าติดต่อไปที่กรมสุขภาพจิตเลยอะแต่ ปัญหานี้ยังไม่ต้อง refer หรือตกไปถึงนะคะอ๋อผู้อื่นบุคคลที่3เราแค่เห็นแล้วคนนี้เราสนิทด้วยจริงไม่จริงความจริงเราต้องช่วยเหลืออย่างเสมอหน้านะเป็นหลักการสำคัญเลยต้องช่วยเหลืออย่างเสมอหน้าและเท่าเทียมกันงั้นพี่ยูขอทำแบบนี้นิดนึงทุกคนติดต่อไปยังกรมสุขภาพจิตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้ว action ต่อไปคือยังไงใครจะเป็นคนช่วย เราโทรหรือไปแจ้งกรมสุขภาพจิตเกิดปัญหาอย่างนี้อย่างนั้นแต่ choice หนึ่งก็ไม่ได้บอกว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรให้ลุล่วงหรือหมดไปจะช่วยเหลือรุ่นน้องคนนี้อย่างไรจริงไม่จริง งั้นตรงนี้ก็ขอตัดคะแนนก่อนละกันตัดคะแนนก่อนนะคะ choice หนึ่งก็เลยบอกว่ายังไม่เลือกค่ะยังไม่เลือกนะคะช่วยได้ต้องช่วยเองก่อนถ้าช่วยไม่ได้หาคนอื่นช่วยอันนี้ปัญหายังไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงเราสองบอกแบบนี้ค่ะทุกคนขาคนดีคนเก่งว่าที่คนสอบติดชวนรุ่นน้องพูดคุยและถามไถ่อย่างเป็นมิตรโอเคไหมช่วยได้ต้องช่วยเองก่อนถ้าช่วยไม่ได้หาคนอื่นช่วยพูดช่วยได้ต้องช่วยเองก่อนถ้าช่วยไม่ได้หาคนอื่นช่วย <laughs> นะคะมาเป็นเพลงเราก็จะเห็นว่าการชวนรุ่นน้องพูดคุยถามไถ่อย่างเป็นมิตรนะมีมิตรจิตมิตรใจเห็นเขาไม่สบายใจเราก็เข้าไปทำไม ปลอบให้กำลังใจชวนพูดคุยแบบนี้จะหักคะแนนยังไงไม่หักคะแนนก็ติ๊กถูกไปนะคะถ้ามีช้อยไหนดีกว่านี้ก็บอกมาหน่อยนะคะช้อย3บอกว่าขอให้เพื่อนสนิทคนอื่นของรุ่นน้องช่วยดูแลอ้าวแล้วตัวเองทำอะไรตัวเองแค่ไปขอให้คนอื่นไปดูแลแล้วตัวเองไม่ได้ไปดูแลเลยนะคะช่วยได้ต้องช่วยเหลือก่อนถ้าช่วยไม่ได้หาคนอื่นช่วยช่วยได้ต้องช่วยเองก่อนอย่าเพิ่งไปหาเพื่อนสนิทคนอื่นให้เขาช่วยดูแล ปัญหาแค่นี้เราช่วยเหลือได้ทันทีด้วยตัวเราเองตัดช้อย3ทิ้ง นะค่อยๆเก็บไปยิ่งทำโจทย์มายิ่งเห็นวิธีคิดนะคะที่ไปสอดคล้องหรือที่มันผิดไม่สอดคล้องกับสมรรถนะย่อยมันต้องทำโจทย์เซอะเซอะเธอต้องเห็นสถานการณ์เซอะเซอะเธอโอ้ยนะพี่ยูทำเสียงแบบนี้เนี่ยอยากจะปรึกษาทันตแพทย์นะคะให้มาเลาะฟันหน้านะ4ค่ะพาไปพบอาจารย์ฝ่ายปกครองอันนี้ก็แปลว่าคุณพาเขาไป ให้บุคคลที่3ช่วยเหลือทั้งที่ปัญหามันยังเป็นปัญหาที่เราพอที่จะยื่นมือช่วยเหลือเขาได้ทันทีจริงไม่จริงด้วยตัวเราเองไงด้วยตัวเราเองก่อนไงเพราะฉะนั้นพาไปพบอาจารย์นะคะไม่ว่าจะฝ่ายไหนกรณีถ้าปัญหาไม่ได้ร้ายแรงนะคะเหลือบากกว่าแรงหรือเกินความสามารถเราควรที่จะช่วยเหลือก่อนงั้นที่ดีที่สุดเหมาะสมกับระดับเหตุการณ์เหมาะสมกับระดับปัญหาตอบก็ชวนรุ่นน้องพูดคุยไปนะคะถามไทยอย่างเป็นมิตรเนาะโอเคงั้นดีที่สุดตอบช้อย2จ้า ผ่านนะเรามาถึงยุคที่ต้องทำข้อสอบนะคล้ายๆแนวจิตวิทยาเนาะค่อยๆนะคะเราไปดูกันต่อที่ข้อที่3นะซึ่งจะเป็นตัวอย่างแนวข้อสอบข้อสุดท้ายที่พี่โอ เก่งมาให้ไหวไหมไหวครับพี่ยูครับไปต่อเลยครับถ้าไม่ไหวจะให้กำลังใจทุกคนสู้ๆยิ่งทำนะแนวโจทย์เยอะก็ยิ่งเห็นนะคะวิธีคิดนะคะได้ทวนสมรรถนะย่อยสำหรับการบริหารจัดการอารมณ์ไปโดยปริยายข้อที่3สุดท้ายนะคะเอาพี่ยูออกมาให้กำหนดเป็นสถานการณ์นะคะเลียนแบบข้อสอบจริงนะคุณภาพใกล้เคียงเลยณศูนย์อาหารของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมีผู้หญิงวัยกลางคนเดินหลบรถเข็นแล้วถอยหลังมาชนคุณในขณะที่คุณเองก็เดินถือถาดอาหารและกำลังก้มดูใบเสร็จอยู่ทุกคนต้องเรียบเรียงสถานการณ์และจินตนาการเหตุการณ์นะผู้หญิงคนนั้นตกใจและรีบขอโทษคุณหลายครั้งแปลว่าเขามารยาทดีไหมมารยาทดีนะเห็นไหมชนเราเขาก็ขอโทษแต่อย่าลืมนะตอนที่เขามาชนเราอ่ะเขาขอโทษแล้วนะแล้วเราดันเดินทำไมได้เดินถือถาดอาหารก้มดูใบเสร็จนะเราก็ไม่มองทางด้วยนะโอเคคุณควรทำอย่างไรในสถานการณ์นี้เนี่ยเขาให้ detail เงื่อนไขมานอกจากเรื่องสมรรถนะย่อยเราจะต้องดู detail ด้วยว่าโจทย์กำหนดอะไรให้ใครทำอะไรมาแล้วบ้างเราจะเห็นว่าหญิงวัยกลางคนนะเพื่อนก็คือมีคนคนหนึ่งอ่ะเขาเดินมาชนเราแต่ว่าเดินมาชนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเขาหลบรถเข็นแล้วเขาเดินถอยหลังอ่ะหลบรถเข็นนะเผอิญว่ามาชนเราไงมาชนเราในขณะนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะคะหรือคุณน่ะก็คือเรานะเดินถือถาดอาหารก้มดูใบเสร็จอย่างนี้แปลว่าเราก็ไม่ได้ดูทางโดยตลอดเอาจริงไม่จริงเราก็มีส่วนนะในความผิดตรงนี้นิดนึงอ่ะยังก็ต้องมีส่วนแหละผู้หญิงคนนั้นตกใจเธอผู้หญิงคนนั้นตกใจแต่เขาก็รีบขอโทษไง เขารีบขอโทษแล้วนะเอาเป็นพี่ยูนะขอโทษหลายครั้งด้วยทุกคนป้ายขอโทษหลายครั้งนะอย่างนี้พี่ยูให้แบบยิ้มเลยนะโอเคนะเป็นคนดีนะ very good นะคะเอาแล้วเราในฐานะเราล่ะในฐานะที่เราก็เดินถือถาดอาหารแล้วก้มดูใบเสร็จด้วยอ่ะนะแล้วคุณจะทำอย่างไรช้อยหนึ่งบอกแบบนี้รีบเดินหนีเพื่อเลี่ยงความขัดแย้งที่จะบานปลายอะไรความขัดแย้งอะไรก่อนเขาอุตส่าห์ขอโทษเราแปลว่าเขาไม่ได้ที่จะทำไมเขาไม่ได้จะมาไฟกับเรานึกภาพออกไหมเขากำลังขอโทษเราเขาสำนึกในความผิดของเขาเพราะฉะนั้นการที่ให้นะคะตัวเลือกมาว่ารีบเดินหนีเพื่อเลี่ยงความขัดแย้งตรงนี้ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์และไม่ได้ตระหนักรู้ตนเองเลยว่าความผิดบาปอย่างน้อยก็เสี้ยวหนึ่งตรงนี้ที่ไม่ได้ดูทางก้มดูใบเสร็จนะคะควรที่จะ react ตอบกลับเขาด้วยเขาอุตส่าห์ขอโทษหลายครั้งตัดทิ้ง choice หนึ่งตัดทิ้ง bye bye choice หนึ่งต่อไป choice สองค่ะ choice สองบอกว่าให้อภัยแล้วเตือนว่าคราวหน้าให้เดินระวังกว่านี้ให้อภัยโอเคเนาะใจกว้างเขาขอโทษแล้วก็ให้อภัยยกโทษให้แต่สิ่งที่มันน่าจะหักคะแนนคือตรงไหนลองตอบพี่ยูก่อนให้ชื่นใจ เก่งมาก ก็คือเตือนเขาว่าคราวหน้าให้เดินระวังกว่านี้นะคะ แล้วตัวเองไม่ระวังเลยนะคะ ตัวเองก้มดูใบเสร็จอะนะคะ ตอนเดินอยู่ไปดูใบเสร็จตอนนั่งที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วก็ได้นี่นา เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ตรงนี้ตัดทิ้ง เรายังไม่ได้ react ตอบกลับนะ ที่เขาขอโทษเราหลายครั้งเลย แล้วเราก็มีส่วนผิดด้วยไงเสี้ยวหนึ่งอย่างน้อยอะ2ตัดทิ้ง ไม่ 3 ก็ 4 ค่ะ ที่เป็นคะแนนเต็มจึ้งๆของเรา choice 3บอกว่าขอโทษกลับแล้วชวนพูดคุยนะคะด้วยความสำนึกห่วงใยเขาขอโทษกลับมาหลายครั้งขอโทษเราหลายครั้งแล้วใช่ไหมขอโทษนะคะที่โดนชนแล้วก็บอกว่าโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับผมก็อ๋อผิดด้วยนะโอเคแล้วเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้านะคะจะวิเคราะห์ choice 3ขอโทษกลับดีไหม สุดรสสุดปังสุดอลังสุดตาร์นะแล้วก็นะพูดคุยด้วยความสำนึกห่วงใยดูเป็นคนมีมารยาทดีมีไมตรีจิตนะเอาใจเขามาใส่ใจเราขอโทษกลับแล้วว่าเราก็ควรที่จะทำไมขอโทษกลับด้วยงั้นตรงนี้พี่ยูให้คะแนนเลยนะสุดเลิศเลยสุดปังมากนะคะอยากเลือก choice 3ณบัดนี้ไปดู choice 4พูดประชดให้รู้สึกผิดจนถึงที่สุดจนกว่าคุณจะพอใจอะไรก่อนเขาขอโทษแล้วไหมแล้วเขาขอโทษหลายครั้งด้วยนะเงื่อนไขก็ให้มาแล้วเนี่ยใส่ยิ้มให้เราด้วย very good งั้นการพูดประชดให้รู้สึกผิดจนถึงที่สุดจนกว่าคุณจะพอใจโอ้โหพยาบาทอาฆาตแค้นกันไปถึงไหนนะคะตัดทิ้งนะคุณก็มีส่วนผิดงั้นตอบ choice ข้อที่3ดีงามสุดรสสุดปังสุดอลังสุดตาช เรียบร้อยนะคะเอาล่ะและนี่คือนะคะตัวอย่างนะคะข้อสอบ TGAT3 สมรรถนะการทำงานนะคะประเด็นที่ชื่อว่าการบริหารจัดการอารมณ์นะคะเดี๋ยวไปเจอคลิปอื่นๆของพี่ยูที่นะคะเฉลยแนวข้อสอบ TGAT3 อีกหนึ่ง part ที่พี่ยูสอนนะคะแล้วก็เปิดคอร์สที่ We by the Brain นะคะมีตัวอย่างแนวข้อสอบสถานการณ์จึ้งๆที่นะคะมีทั้งข้อสอบเก่าข้อสอบเก่งนะคะออกใหม่โดยพี่ยูเองเนี่ยนะคะอีกหลายข้อนะคะเอาไปติดตามที่การเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคมในคลิปถัดๆไปจ้า